ขอสวัสดีครูอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม โดยคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอประเพณีในท้องถิ่นของผมอย่าง ประเพณีทำขวัญข้าวนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น3หัวข้อหลักคือ 1. มีคุณค่าและความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร 2. มีวิธีการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์อย่างไร และ 3. นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร โดยเรามาเริ่มหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะครับผมก็คือ มีคุณค่าและความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพหลักของคนไทย ซึ่งประเพณีทำขวัญข้าวนี้เป็นประเพณีที่สืบทอดกันภายในอาชีพชาวนา ซึ่งประเพณีนี้นอกจากจะเป็นประเพณีทางความเชื่อแล้ว ยังเป็นขวัญกำลังใจช่วยบรรเทาความเครียดให้กับชาวนาอีกด้วย รวมถึงคนไทยเราก็นิยมรับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก หัวข้อที่2นะครับก็คือมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์อย่างไร โดยวิธีที่ผมแนะนำนะครับก็คือ ซื้อและบริโภคข้าวของไทยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวนา เพื่อให้ชาวนานั้นยังคงประกอบอาชีพต่อไป เพราะตราบใดที่ยังคงมีอาชีพชาวนา ประเพณีทำขวัญข้าวก็จะยังคงอยู่ และหัวข้อที่3นะครับก็คือนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ด้วยที่ประเพณีนี้ทำให้เราทราบถึงวิถีชีวิตของคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกร จึงทำให้เรานำองค์ความรู้นี้มาประกอบอาชีพในอนาคตได้ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดหรือเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะครับ ทั้งนี้ก่อนจากลาผมอยากจะบอกพวกคุณว่า
ขอบคุณที่เสียเวลามาดูคลิปโง่ๆแบบนี้นะครับ รักทุกคนนะจุ๊บๆ